ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอูช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวทาทาซูเปอร์เอทนะตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.4 ตัวนี้จะเป็นตัวมิ้นนะทาทาซูเปอร์เอทมิ้นสังเกตนะก็จะมีลายตรงประตู นะแต่ตัวนี้นะคำว่ามิ้น ซูเปอร์เอทมิ้นนะ ตัวนี้เบื้องต้นนะลูกค้าแจ้งอาการนะให้ตรวจเช็คคือ 1 พวงมาลัยแข็งนะพวงมาลัยแข็งแล้วก็2แอร์ไม่ทำงาน ระบบแอร์ไม่เย็นอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ เรื่องคลัตช์นะ เรื่องคลัตช์มีปัญหา เดี๋ยว ไปลองดูกันก่อนนะว่าแต่ละอาการเป็นยังไงนะ มาดูเรื่องแอร์ก่อนนะดู เปิดแอร์นะออกแต่ลมนะครับ อ้าว ไม่ทำงานนะพวกหน้าคงหน้าคลัตช์เอตรง AC ดู โอเค พวงมาลัย พวงมาลัยแข็งเลยนะเนี่ย ดึงไม่อยากจะไปเลย ทดสอบวิ่ง test นะ พวงมาลัยก็แข็งหนักแล้วก็มีเสียงลูกปืนล้อหน้าแตก แต่คลัตช์ ก็หน้าปกตินะเนี่ย คลัตช์ไม่ลื่น มาดูสายพานนะ สายพานแอร์ กระเด็นไม่มีมานะมันเลยทำให้พวงมาลัยหนักแล้วก็แอร์ไม่เย็นนะแต่แปลกที่ว่าไฟมันไม่ทำงานตัวสีส้มเดี๋ยวลองดูก่อน มาดูลูกปืนล้อนะ ลูกปืนล้อหน้า ซ้ายแตก เดี๋ยวเปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าซ้ายขวานะคู่หนึ่งเลย มาดูเรื่องระบบแอร์นะคอมเพรสเซอร์แอร์
ครับเนี่ยไม่หมุนเลย
สายพานขาด คอมแอร์น็อกนะดู
เอ้ย
หมุนเนี่ย
หมุนไม่ได้อะ เนี่ยมันไม่ไปเนี่ย เอาไม่ไป
คอมพัง ต้องถอดล้างระบบแอร์นะเดี๋ยวหาคอมก่อน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะ ก่อน เปลี่ยนคอมแอร์เรียบร้อยสายพานหน้า สายพานเปลี่ยนใหม่แล้วนะอันนี้คอมแอร์เปลี่ยนแล้ว ยกเกียร์เปลี่ยนทำชุดคลัตช์นะ ไล่ทำชุดคลัตช์ต่อ ผ้าคลัตช์นะ ผ้าคลัตช์ จานกดลูกปืนกดคลัตช์เปลี่ยนใหม่นะอันนี้ของลูกค้าที่ถอดออกมานะ ยกคลัตช์เสร็จเรียบร้อยนะมาทดสอบ คลัตช์จับดีแล้วนะ ลองวิ่ง test ดูอีกที ทดสอบวิ่ง test หลังแก้ไขนะ เสียงลูกปืนล้อที่ดังก็หอนๆก็หายไปแล้วนะฮะ คลัตช์ก็จับปกติ คลัตช์จับปกติ แอร์ก็เย็นนะฮะ พวงมาลัยไม่มีหนักแล้วนะเบาแล้ว สำหรับเคสนี้นะก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็เบื้องต้นลูกค้าแจ้งอาการก็คือแอร์ไม่เย็นแล้วก็พวงมาลัยหนัก แอร์ไม่เย็นพวงมาลัยหนักแล้วก็ เรื่องคลัตช์นะฮะถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรประมาณนี้นะ จากที่ตรวจเช็คก็คือพบว่าคอมแอร์น็อกนะสายพานเลยขาดไม่มีสายพานนะเปลี่ยนชุดสายพานแอร์แล้วก็คอมแอร์1ลูกนะล้างระบบแอร์ ผ้าคลัตช์ ชุดผ้าคงผ้าคลัตช์นะจานกดเปลี่ยนใหม่ลูกปืนล้อหน้า อันนี้ก็ พร้อมกับตั้งศูนย์ใหม่นะอันนี้ก็จบสวยๆเลย สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรี 080-222-2002 นะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ